พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ สวัสดี เช้านี้ มีคำถาม ว่าสังขารเนี่ย เราจะละมันได้ยังไง พูดถึงคำว่าสังขารก็หมายถึงกาย คือ ห้าธาตุนั่นเองอากาศลมไฟ น้ำดิน แต่มันมีอีกสามธาตุที่เรา ไม่ค่อยรู้จักคืออัตตา มานะแล้วก็ทิฏฐิ ทิฏฐิมานะแล้วก็พุทธิ ทั้งสามกับห้าก็เป็นแปดทั้งแปดเนี่ยคือ จิตกายและผู้ที่อาศัยอยู่ในกายนี้ทั้งหมด พอเราเริ่มที่จะใช้คำว่าละสังขารเราหมายถึงว่า เสียชีวิตใช่ไหมหยุดหายใจใช่ไหม หรือ ไม่ได้รับอิทธิพลจากภาวะของมันหรืออดีต กรรมของมัน เราพูดได้หลายหลายระดับ และสังขารโดยทั่วไปเนี่ยจะบอกว่า หมดลม ตายว่างั้นนะ แต่ในจุดเชื่อมระหว่างลมเข้าลมออกหรือหายใจเข้าหายใจออกจุดที่พลิกผันนะตรงนั้นเนี่ยมันเป็น อมตะ ธรรม อมตะชีวิตเลยนะ มันสังขารคือ ภาวะที่เกิดแล้วก็ภาวะที่ดับ แต่จุดเชื่อมระหว่างเกิดดับนั่นนะ เป็นอมตะ และจุดเชื่อมระหว่างเกิดดับนั่นนะเป็นเราที่แท้จริง ตรงนั้นไม่มีคำว่าสังขาร แต่มีคำว่าโครงสร้าง หรือสติปัญญา ที่ทำให้เกิดสังขารขึ้น แสดงว่าในการเกิดมันจะมีผู้ให้กำเนิด ในการดับก็จะต้องมีผู้ให้กำเนิดเกิดดับ ทางภาษาทางโลกเราจะใช้คำปัญญาญาณก็ได้หรือสติปัญญาก็ได้แต่เมื่อเราใช้ภาษาเหล่านี้เราก็จะไปติดอยู่กับ เหตุผลหมดเลยตัวพุทธิ ตัวอดีตตัวกาลเวลาจะเข้ามาเกี่ยวข้องหมด จึงไม่สามารถลุกข้ามพ้นความจริงของชีวิตตรงนั้นได้ 2,000 กว่าปีหรืออาจจะนานกว่านั้นเนี่ยมนุษย์ก็ไปติดอยู่กับคำว่าเกิดแล้วก็ดับ แต่มนุษย์ไม่เคยถูกบอกให้รู้ว่าผู้บริหารเกิดดับเนี่ยซึ่งเป็นคนหรือเป็นจิตวิญญาณเนี่ยนะ มัน คือใครอยู่ตรงไหนและจะต้องทำอย่างไร วันนี้มีสมาชิกท่านหนึ่งในเฟซ ขอให้เราสอน ว่า ละสังขารจะต้องทำไง ก็เลยเกิดอารมณ์ที่อยากจะคุยตรงนี้กัน ทุกขณะนี้เราละมันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นการที่เราไปละหรือไปทำให้มันเกิดนั่นแหละคือปัญหา คำสอนต่างๆละปล่อยวางให้รู้ให้คิดให้ตั้งสติอะไร นั่นคือปัญหาของการละสังขาร เพราะมันยังเป็นความคิดของปัจเจกบุคคลยังเป็นกิเลสยังเป็นตัวหลงอยู่ ปัญญามันยังเป็นวิปลาส ก็คือหลงนั่นเอง หลงก็คือเข้าใจผิด เข้าใจไม่สมบูรณ์ แล้วมันเป็นกันทั่วทั้งอาณาจักร แล้วก็เชื่อว่าถูกต้องที่สุด อันนี้เหตุผลที่ในเฟซมันจะมีแนวคิดที่ต่างกันแล้วก็ ตอกย้ำกันแล้วก็ หาโอกาสที่จะสู้กันทางความคิด ซึ่งเพราะว่าการที่เราเป็นปัจเจกบุคคลเนี่ยมันมีอัตตา กูรู้ กูเข้าใจกูเห็นแล้ว แล้วโดยธรรมชาติของ อำนาจแห่งธรรมเนี่ยมันอยากแบ่งปัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครที่ไหนอายุเท่าไหร่เราก็อยากแบ่งปัน พี่ชายคนหนึ่งอายุ4 ขวบไปโรงเรียนวันแรกกลับมาก็มาสอนน้องนะว่าฉันเรียนอะไร นั่นการแบ่งปันเนี่ยเป็นอำนาจของธรรม เป็นอำนาจในตะวัน เป็นอำนาจในโครงสร้างของธรรม แบ่งปันซึ่งเราเคยชินคำว่าเมตตากรุณา เนี่ยเป็นเรื่องของ พรหมวิหารทั้งสี่ ที่อยู่ของพรหมก็คือที่อยู่ของ ความเต็มเปี่ยมทั้งภายนอกและภายในความเต็มเปี่ยมทั้งโลกิยะและโลกุตระเราเรียกว่าพรหม แล้วมันเป็นวิหารของมันคือที่อยู่ และเราก็ส่วนหนึ่ง ที่เกิดจากภาวะนั้น ในตำนานอุปนิษัทถึงบอกพรหมคือ เวทานตะ สิ้นสุดแห่ง พระเวทพระเวทคือปัญญา สิ้นสุดของพระเวทก็คือที่อยู่ของพรหม และที่อยู่ของพรหมนั้นคือที่อยู่ของสังขารของคน แต่เป็นสังขารที่ยังเป็นโครงสร้างนะยังไม่ทัน เป็นรูปหรือเป็นนามเป็นโครงสร้างก็เป็นความฝันนั่นเอง เหมือนที่ศูนย์กลางของเมล็ดเนี่ยนะ เนี่ยเมล็ดมะม่วง พันเปิดดูจะมีศูนย์กลางมันจะมีสุญญตาหรือความว่างอยู่ที่ศูนย์กลาง ในศูนย์กลางนั้นมันมีความฝันของมะม่วงเต็มต้น ดอก ใบผลเมล็ด อสงไขยเมล็ดหนึ่งเมล็ดจะมีอสงไขยเมล็ดอสงไขยต้นตลอดไม่เคยหยุดนิ่งเลย แต่ระดับโครงสร้างเรามองไม่เห็นมันแค่สุญญตา ถ้าเราไม่เชื่อหรือเราอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรเราก็เมล็ดลงดิน สักพักหนึ่งเมล็ดมันจะพองตัวขึ้น แล้วเริ่มแตกหน่อ ขยายต่อเนื่อง กระบวนการอันนี้เราเรียกว่ามาจาก ปัญญาญาณหรือโครงสร้างของความสมบูรณ์ของตัวมันเอง เราใช้เวลาไม่รู้กี่ร้อยปีที่อยากจะอธิบายให้มนุษย์ทั้งโลกเข้าใจตรงนี้ก็ยังเข้าใจไม่ได้เพราะผู้อธิบายเนี่ย ยังไม่อยู่ในที่คำว่าสุญญตา เขาอยู่จากข้างนอกเขาเอาเมล็ดมาวิเคราะห์มาพิจารณามาสันนิษฐานแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคือความจริงนี่ เมื่อไปเรื่อยๆแต่ณวันนี้ปี 2020 เนี่ย 1963 เนี่ย ความจริงของชีวิตในระดับของพุทธภูมิมันจะเริ่ม ฟื้นฟูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากนี้อีก 2-3 เดือนจะเห็นว่า มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยจะเริ่มหันมา ปฏิวัติสังคมกันใหม่หมดเลย ความคิดก็จะใหม่ทุนนิยมก็จะเป็นแบบใหม่ ปัญญานิยมก็จะเพิ่มขึ้นสตินิยมก็จะเพิ่มขึ้น ชีวิตนิยมก็จะเพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาใน 200-300 ปีเนี่ย หลักการนิยม ลัทธินิยม ทุนแล้วก็มาเป็นอำนาจนิยมแล้วก็ทุนนิยมอะไรอย่างเงี้ย มันจะก็หายไปจากความนึกคิดของสังคมโลก สตินิยมปัญญานิยมความดีนิยมสงบนิยมจะเพิ่มขึ้น มันเป็นยุทธจักรของชีวิตของกาลเวลา ทีนี้ละสังขารทำยังไงนี่คือคำถาม ไม่ต้องทำเลย เพราะทุกขณะเซลล์ที่มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันละอยู่ตลอด แต่ตัวที่ทำให้ละเนี่ยบริหารการเกิดดับ ทีนี้เราไปอยู่กับการเกิดกับการดับแล้วก็ มองไม่เห็นหรือเข้าใจภาวะที่บริหารเกิดดับ ปู่ฤาษีก็สอนวิชาง่ายๆกันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราใช้เวลาสัก 20-30 นาทีแต่ละวันออกเสียงอา ครั้งละสัก5 นาทีเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ สองภาวะนี้จะทำให้ <coughs> ระบบประสาทหรือปราณ ที่มันเป็นตัวเชื่อมต่อทุกสัดส่วนของระบบประสาททั้งข้างในและข้างนอกเนี่ยมีชีวิตชีวา เมื่อปราณมีชีวิตชีวาในกายเราและปราณเริ่มมีชีวิตชีวานอกกายเรา ภาวะที่เราปล่อยวางซึ่งเรียกว่าละสังขารมันจะเริ่มปรากฏขึ้น มันจะไม่อยู่ในกระบวนการที่เกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ ไอ้ตัวที่บริหารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเกิดแก่เจ็บตายนั่นนะเรียกว่า ภาวะจิตนิยมหรือปราณนิยม หรือสงบนิยมฌานนิยมอะไรได้หมด ภาวะนั้นเนี่ยเมื่อเราเริ่มรู้สึกมันจะเป็นส่วนหนึ่งของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จะมีบทบาทเหมือนเดิมแต่ลดความสำคัญลง ละสังขารยังไม่ใช่ไปละมันหรือไปทำให้มันเกิดไม่ใช่ แต่ไปรู้ว่า ก่อนเป็นสังขารนั้นเป็นยังไง แล้วเป็นสังขารแล้วเนี่ย ตอนดับนั้นเป็นยังไง ไปรู้ระหว่างสองคำสองความคิด สองพยางค์สองอะตอม หรือลมที่ เข้าแล้วหยุดแล้วก็ออกแล้วก็หยุดจุดหยุดสองจุดเนี่ยคือภาวะ ของ จิตวิญญาณที่สมบูรณ์ที่สุด เป็น จิตสำนึกของจักรวาลสากล ไม่ใช่ของคนนะ มันยิ่งใหญ่กว่าคนมาก สังขารไม่ใช่เป็นเรื่อง น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวคือเราไม่รู้จักนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เราหลงทางกันมานานระบบการศึกษาไม่ได้รับผิดไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น เด็กอายุ2 ขวบ3 ขวบที่ยังไม่ไปโรงเรียนเป็นเด็กที่ฉลาด รู้จักธรรมชาติรู้จักอะไร ควรไม่ควรเพราะ10 ขวบ15 ขวบ ไปเรียนหนังสือ10 ปีนี่กลับมากลายเป็นคนจิตใจคับแคบ ห่างธรรมชาติ นั่นคือระบบการศึกษาของโลก ที่ทำเราทุกคนเป็น ณวันนี้โควิดเนี่ยมาช่วยปัดเป่าความเข่าให้กับสังคมมนุษย์โลก แต่มนุษย์ต้องเริ่มตั้งต้นใหม่คิดใหม่เข้าใจอะไรใหม่ มันก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นสู่ การละสังขารโดยไม่ต้องละนะ ละสังขารที่ขณะที่นั่งยิ้มนอนยิ้มนั่นนะ คือเป้าหมายของการศึกษา ปู่ฤาษีก็ดีใจที่ได้มา แสดงความคิดให้คณะได้เห็นภาพ ท่านก็มีท่านหนึ่งก็ถามว่าสอนให้หน่อยทางเฟซแล้วบอก ภาวะอย่างนี้มันต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ คิดด้วยกันแล้วก็ปฏิบัติด้วยกันมันถึงจะเกิดผลที่ชัดเจนและแน่นอน แต่ณวันนี้ณขณะนี้ก็ออกเสียงสองเสียง แล้วก็สัก5 นาทีแล้วก็ ตอนที่ปิดปากเนี่ยฟันเนี่ยจะต้องห่างกันฟันไม่ ฟันห่าง สักพักเราจะรู้สึกว่าการสั่นสะเทือนนะ ผ่านระบบการหายใจผ่านระบบปอดแล้วเข้าไปถึงกระเพาะเข้าไปถึงสะดือมันเกิดขึ้นเองนะ และเมื่อระบบการหายใจได้รับการสั่นสะเทือนอย่างนี้ถึงสะดือเมื่อไหร่เนี่ยทุกภาคส่วนของระบบของเราได้รับการดูแล จัดการอย่างดี ง่ายๆไม่ต้องทำอะไรเลยและสัก5 วัน 10 วันเราก็จะเห็นว่า เราก็มีชีวิตอยู่แบบมีความสุขได้นะ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เกียรติยศชื่อเสียง แต่เป็นตัวเราเองที่แท้จริงต่างหาก คือความสงบสุขทั้งภายนอกและภายในของชีวิต สำคัญนะ การที่เราสะสมทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงนะเป็นองค์ประกอบเท่านั้นไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดในชีวิต หายใจเป็น อันนี้ทำให้เรามีมากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดในจักรวาล สวัสดีมีชัยก็มีความสุขมีสุขภาพ